ครั้งแรกของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โหก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ในการที่แบบได้รับเกียรติได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเรียกว่าของทาง Percy ครับก็ดีใจมากๆครับ
อย่างครีมกันแดดตัวนี้มันเหมาะกับสภาพผิวยังไงบ้าง
ครับผมก็ผมว่าอย่างที่พี่บีบอกครับคือทุกสภาพผิวครับหน้าแห้งหน้ามันผิวแพ้ง่ายครับผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยครับ
คิดว่าเราเป็นผู้ชายมันต้องดูแลตัวเองรักษาแค่ไหน
โอ้โหผมว่าผู้ชายยิ่งสำคัญครับกันแดดคือสำคัญมากๆครับไม่ว่าจะเจอแบบไป outdoor ข้างนอกครับไปทำกิจกรรมต่างๆแม้แต่อยู่ในห้องนะครับมีแสงสปอตไลท์เข้ามาผมว่ามันก็สามารถป้องกันได้แหละครับ
อืมอย่างกิจกรรมวันนี้มันมีอะไรบ้างที่เราเตรียม
กิจกรรมครับเริ่มแรกผมก็ต้องเขาจะเปิดมาด้วยการร้องเพลงครับแล้วก็กิจกรรมกับแฟนๆครับเล่นเกมมินิเกมกับแฟนๆครับแล้วก็มี benefit ถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับ
ให้ฝากผลิตภัณฑ์จากลูก
ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยครับนี่ครับ Percy Watery ยู วี Expert Sunscreen นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของคนนะครับฝากด้วยนะครับกันแดดเนี้ยใช้ได้ครับทุกสภาพผิวนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างเดินสายแฟนมีตทั่วโลกเสร็จอย่างของพี่เบส
เอ่อยังยังไม่เสร็จครับเพิ่งกลับมาจากมาเก๊าครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์จะไปต่อครับเม็กซิโกกับบราซิล
มันเป็นยังไงบ้างมันมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่ถือว่าแตกต่างจากเดิมที่เราเคยไปมาอะไรเงี้ย
โอ้โหก็แตกต่างคือด้วยต้องบอกว่าเอ่อตอนแฟนมีครั้งแรกครับคนไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย
อ่าใช่พี่มาถามเนี่ย
แล้วพอพอตอนนี้ <laughs> คือที่เรียกว่าบินเป็นนกเลยครับบินเป็นนกคือแบบก็สนุกครับรู้สึกว่าไปต่างประเทศทำให้เรารู้สึกแบบเปิดตาเขาเราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับเมื่อก่อนผมไม่คิดว่าแบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศเลย
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
ผมอาจจะเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเครื่องบินครับแล้วเราก็กลัวตอติดตอมอนู่นนี่นั่นครับก็เลยแบบทำให้ไม่กล้า
เออมันไม่กล้าขึ้นบิน
เพราะผมก็จะรู้ข่าวมาว่าเอ้ยแต่ละคนแบบติดตอมอน่ากลัวอย่างนี้อย่างนี้ครับทำให้เราไม่กล้า
อ่า อาจจะพอย้อนกลับไปวันแรกที่ต้องขึ้นเครื่องบินที่จะต้องบินไปอ่ะมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้โหผมก็ดูแล้วว่าสนามบินเข้าไปแล้วว่ามีตรงไหนบ้างมันต้องผ่านยังไงบ้างไปแต่ละที่อ่ะเขามีเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมคำพูดยังไงบ้างครับ
อ่า ซึ่งเราไม่ได้กลัวการขึ้นเครื่องบินหรือเรากลัวการติดตม
กลัวการติดตมครับ
มากกว่าขึ้นเครื่องบิน
ใช่ครับ
เออแค่ว่า
เพราะเพราะผมไม่ได้กลัวความสูงครับ
อ๋อไม่ได้กลัวความสูงไม่กลัวที่แคบ
ใช่ครับ
แต่กลัวแค่
ตัวแค่ติดตมครับ
เออไม่ไม่เออมันมันมัน
เมื่อผมคือเคยได้ยินเขาแล้ว
อ่านมาเยอะ
ใช่กิตติศักดิ์มาเยอะว่าโอ้น่ากลัวสุดคือการติดตม
เออ
ใช่ครับ
มันต้องมีการเตรียมคำถามหรือว่าต้องเตรียมข้อมูลเลยไหมว่า
เตรียมเตรียมครับอ่าอย่างน้อยเอ่อที่อยู่ไปกี่วันไปกลับเมื่อไหร่โรงแรมพักที่ไหนครับ
เออ
เตรียมอย่างดีครับ
เอาแสดงว่าการเครื่องบินไม่ได้มีผลมากกว่าการเข้าตม
ถูกต้องครับผม
เรียกให้ถูกก็คือว่ากลัวตมมากกว่าเครื่องบิน
ตม ตัวอ่ะก็ถูกครับผมกลัวตมมากกว่าขึ้นเครื่องบินครับ
เพื่อนๆสิบเอ็ดคนให้ความสบายใจตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ตอนครั้งแรกที่ไปครับทุกคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวนี่ตามมา follow me follow me เลย
เออแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้จับเป็นแก๊งเขาจับเป็นคนนะลูก
follow me อะไรครับ
เขาเขาเลือกเป็นคน
ก็คือผมมันจะให้คนอื่นไปก่อนอ่าอย่างผมว่าใครได้ปุ๊บสมมติพี่สายปุ๊บไปหน้าก่อนเลยบอกพี่สายผมขอดูตัวอย่างก่อนว่าลักษณะการพูดคุยของเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
และสำหรับเราพอเราไปอยู่ตรงนั้น moment ตรงนั้นเป็นยังไง
moment สรุปแล้วที่ผมไปมาหลาย ๆ ที่นะ ผมไม่เคยได้คุยเลยแบบ คุยถามอะไรเลย
ก็คือส่งเสร็จแล้วไปเลย
ใช่ครับปกติแบบไม่ไม่มีมีแต่ที่แบบที่เคยไปบราซิลที่แบบเขารู้สึกว่ามันไกลแล้วเขารู้สึกว่าแบบชวนคุย
อ่ะ อ่า
ว่าแบบว่ามามาครั้งแรกหรอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอบอะไรใช่
ฮะใช่เออเออ first time first time
เออ
เออแล้วมีที่ไหนที่เขาคุยกันเยอะกับเราหรือมีแค่ที่บราซิล
มีแค่ที่บราซิลครับที่ที่คุยเยอะส่วนใหญ่ก็คนเขาก็มองหน้าก็ โอเคน่าจะตรงพาสปอร์ตอยู่ก็โอเคผ่านได้
แสดงว่าตอนมันก็เริ่มมีความอะไรนะ ชิลแล้วหมายถึงว่าเริ่มแบบ
เชี่ยวชาญครับมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วก็คือตอนนี้ไปก็คือแบบชิลแล้วไม่ต้องเตรียมอะไรมากละ
เออเราเคยไปประเทศที่เขาขึ้นชื่อมา ตมที่เขาขึ้นชื่ออ่ะ
ขึ้นชื่อ
เออ
ขึ้นชื่อแหละครับ
ไม่ต้องระบุมา
ก็ไปก็ก็ไม่โดนนะครับ
โอ้เห็นไหม
เห็น
ไปก็ยังไม่โดน
แสดงว่าเราก็แสดงว่าเราไปมาแล้ว
เออ
ไปไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
เขายังไงบ้างเคยไหมกังวลกังวลกับประเทศนี้ป่ะ
คือช่วงแรกๆอ่ะมันมันอยู่ใน time timing ของช่วงแรกเหมือนกันก็กังวลเหมือนกันว่าจะโดนเรียกเข้า ห้องห้องอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อห้องซ้ายมืออ่ะเข้าไปยุบซ้ายมือตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเออ
นะ แต่สรุปก็คือแบบอ่ะเขาคงดูหน้าดูว่าอ่ะไม่ไม่น่าจะปลอดภัย
ที่จริงด้วยความที่เรากลัวตมเรากังวลที่นี่ไหมเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อ
ก็กังวลไหมนะครับผมอันจริงตอนช่วงแรกกังวลทุกที่ที่ไปเลยครับเพราะว่ามันครั้งแรกหมดเลย
แต่พอที่นี่คือรอดปลอดโปร่งโดยที่รู้สึกว่า ถ้าต่างจากคนอื่นคนอื่นเขาไปเขายังกังวลที่นี่
อืมตอนนี้ผมก็สบายขึ้นแล้วครับ
ก็คือไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเพื่อจะออกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับคือตอนนี้อ่ะผมถ้าผมมาก็ไปก่อนก็คือเดินไปก่อนได้เลย
โอ้ โฟไปเลย
มั่นใจครับมั่นใจ
ก่อนเดินที่เข้าไปหาเขาเรามีแบบว่าท่องอะไรในใจปะ
ซางเฮยูเหรอ
เออ
เออ
เราเรามีท่องอะไรในใจแบบเฮ้ยก่อนจะเข้าไปเออเพื่อให้แบบไม่กลัวเดี๋ยว
ห้องอะไรในใจ
คาถาเหรอ
จะไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อืมครับไม่มีนะครับไม่มีเลยแต่ติ
ก็เตรียมตัวพร้อม
ใช่ครับเตรียมตัวมีเอกสารทุกอย่างพร้อมแต่ว่ามีล่าสุดที่ไปเอ่อสัมภาษณ์วีซ่าของเม็กซิโกครับกับท่านทูต ก็ต้องเตรียมตัวครับเพราะเขาจะสัมภาษณ์ว่าแบบไปยังไงไปกี่คนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเราตอบไปว่า
ก็ตอบตามผมดีนะเขาเข้าให้กันห้าคนครับแล้วผมเข้าไปกับพี่ๆช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วผมอ่ะโชคดีที่จำสถานที่ว่าเราจัดที่ไหน
ใช้คำว่าโชคดี
ผมผมพยายามจำทุกอันละแต่ว่าณ
อ่า
moment นั้นผมจำที่แบบผมถามทุกคนแล้วว่าเนี่ยไอ้จำสถานที่ในการทำการแสดงอ่ะผมจำอย่างแม่นเลย แล้วปรากฏเขาถามจริงแล้วพี่ๆคนอื่นเขาไม่ได้จำเลย
อ๋อ
แล้วผมจำอยู่คนหนึ่ง
เราช่วยเขา
ใช่ผมช่วยเขา
มีเครดิต
มีเครดิตถือว่ามีเครดิตเพราะผมจำอันหนึงได้แน่นอน
แต่ว่าความเป็นดาราของเราก็ไม่ได้ช่วยให้ตอบสัมภาษณ์ผ่านถ้าสมมตินะ
ก็ตอนนั้นผมเป็นคนเดียวด้วยครับศิลปินคนเดียวพอที่เหลือคือพี่ที่ช่างแต่งหน้าหมดเลย
คุณฝากไว้ที่เรา
ครับผม
ซึ่งตอนแรกเราจะฝากไว้ที่เขา
ใช่แต่ว่าเขาดันปุ๊บดันเป็น keyword ที่ผมจำได้พอดี
เออ
โชคดี
การที่ไปที่เดือนสองไปแฟนมีตอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเพราะเราเคยไปมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครั้งนี้ไปมันแตกต่างกันหรือว่ามันดูแบบ เขาคลั่งเรามากกว่าแค่ไหน
ผม ผมว่าไปแต่ละทีมันก็แตกต่างครับด้วย energy ของคนแต่ละคนที่มาผมว่ามันก็แตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นแบบเวลาไปแต่ละที่ผมว่าบางทีแบบไปที่ซ้ำ energy ก็เปลี่ยนไปครับ
อืม
อยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับ
อืมอย่างเขาบอกว่าอเมริกาใต้ค่อนข้างที่จะแบบว่าคลั่งมาก
โอ้ก็สุดยอดเสียงกรี๊ดนี่คือดังมากๆครับที่ล่าสุดที่ไปนี่คือผมไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยตอนที่แบบขึ้นโชว์เพลงอะคือเสียงเขากรี๊ดเขาดังมากเลยครับ
อืม อืมเป็นไงบ้าง react เขา มันดูแบบเกินร้อยหรือมันแบบ
อุ๊ย ผมรู้สึกว่าเขาเกินร้อยกันมากๆครับเพราะเรารู้สึกว่าด้วย energy เขาเหมือนผมไม่รู้นะว่าเป็นเขาเป็นทีมเพราะเชียร์บอลหรือเปล่า
อ๋อเหรออ๋อมาซิ
บราซิลอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วเชียร์บอลแบบเขา energy คือแบบสนุกมากครับทำทำให้แบบส่งส่งมาถึงเราแล้วเรารู้สึกว่าสนุกกับการที่เราได้แบบ
เออ
perform ตรงนั้นด้วย
อืมอันนี้เหลืออีกกี่ประเทศที่เราจะไป
อีกสองประเทศครับ
อืม
มีเม็กซิโกบราซิลครับ
จริงๆไปแต่ที่มันต้องเตรียมโชว์เนี่ยมาสำหรับคนแบบสายลับกับคน
ก็มีโชว์โชว์รวมครับเพลง Level Up ที่แบบทุกคนจะได้โชว์กันแล้วก็ผมมีเพลงคู่กับพี่สายครับชื่อว่าเพลงว่า No Hero ครับซึ่งเป็นเพลงใหม่กับพวกเพลงเพลงใหม่ของพวกเราสองคนครับก็จะได้โชว์สองเพลงนี้แล้วอ๋อแล้วก็มีเพลงเอ่อกอดทีครับ โชว์รวมอีกเพลงหนึ่ง
จบจากนี้ไปเราจะมีอะไรต่อไหม
จบอีกจากนี้ใช่ไหมครับก็ต้องรอติดตามครับ
อืม
ว่าว่าจะมี เรื่องอะไรบ้างหรือว่ามีผลงานอะไรบ้างครับ
อืม แสดงว่าปีหน้ามาแน่
ก็โอ้ยดิ้นหรอก
มองอะไรลูก โอเคได้เลย
<laughs> แล้วมองว่าอืมคำตอบเนี่ยโอเคว่าก็
คุยกับใครคุยกับพี่ลูก
ผมลองคุยกับนี่ก่อนแม่ชอยก่อน
อ๋อไม่ช็อต
แม่ชอยกับพ่อเอสก่อนว่า มันจะมี ห้องเย็นอะไรหรือเปล่าถ้าแบบการตอบคำถามผมบางอย่างไป
อ่า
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 หนูก็คุยกับกูมาหน้าห้องแม่กันสิลูก
ขอก่อนขอก่อน
ใช่ไหม
ครับผมก็
อ่า
ก็รอติดตามครับแต่ว่าแน่นอนครับผมว่าจะมีเซอร์ไพรส์กับทุกคนแน่นอน
อ่าหลายคนบอกว่าคนโตขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นหมาเด็กตอนนี้ก็คือแบบว่าเออ
อ๋อเอ๊ะหมาอะไรครับ
ตอนนี้เป็นอะไรนะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นหมาแล้วเออ
อ๋อ
เอออ่า
ตอนแรกเออตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เติบโตขึ้นครับก็อยู่ในวงการก็รวมๆแล้วประมาณหกเจ็ดปีนะครับ
อ่า เรียกว่าสู้พี่นักข่าวได้หรือเปล่าคะ
ก็ อะไรนะครับ
โตแบบสู้พี่นักข่าวได้หรือเปล่าคะ
โอ้ยผมผมสู้ไม่ได้หรอกครับผมยังเป็น
เอ อนี่เขาชมว่าพูดทันขึ้น
เด็ก
ปกติเขาเป็นเงียบเพราะว่าพี่สารจะพูดเยอะกว่า
อ๋อ
พูดอยู่เนี่ยอ่ะจริงเป็นไงบ้างหลายคนชมว่าเออพัฒนาการเราดูนี่นั่น
ก็ด้วยผมว่าประสบการณ์ครับพอประสบการณ์ในการทำงานมันมากขึ้นผมก็รู้สึกว่าในการเรียนรู้สิ่งต่างๆมันก็โตขึ้นตามตามตัวไปด้วย
เป้าหมาย passion ในการเป็นแฟนของเรามัน เป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายผมยังรู้สึกเหมือนเดิมครับเพราะว่าตอนแรกจริงๆว่าผมเข้ามาในวงการจากการที่แบบอยากจะเป็นบอยแบนด์เป็นไอดอลครับ แต่พอแบบไม่ได้ผันตัวเป็นนักแสดงแต่ผมก็รู้สึกว่านักแสดงก็ได้ทำต่างๆเหมือนคล้ายๆไอดอลเหมือนกันในการโชว์การร้องการเต้นอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับที่ได้ทำณอยู่ตรงนี้ครับ
passion การเป็นไอดอลมันยังมีอยู่ไหมหรือว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งที่เคยฝัน
เอาจริง ตอนนี้มันเริ่มคาบเกี่ยวครับเพราะด้วยอายุที่มันมากขึ้น
อ๋อขยับขยื่นเหรอ
สังสังขารเราในการลุกขึ้นเต้นก็ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนเดิมครับ
อ่า อ่า
ก็ต้องยอมรับแต่ว่าถามว่าไฟ energy ข้างในอ่ะผมก็ยังอยากทำอยู่อยากสนุกอยู่อยากอยากจะแบบ
อ่า
perform ให้ทุกคนได้เห็นอยู่อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่ครับ
ก็คือเปลี่ยนจากการร้องอ่ะเปลี่ยนจากการเต้นอาจจะมาร้องมากขึ้นอะไรอย่างงี้ถ้ามันได้ทำโชว์
ผมโชว์ผมว่าผมก็ยังเต้นเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบด้วยผมตอนนี้ผมก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นครับก็แบบตอนนี้หันมาฟิตเนสมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นครับเพื่อให้แบบมีแรงในการทำงานครับ
แสดงว่าปีหกเก้าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนั่งทองอย่างนี้หรอ
อ่าแน่นอนครับ โอ้ย ก็พยายามครับจะพยายามพยายามจะแบบ
มันมามะมันมามะ
ดูแลตัวเองมากขึ้น อะไรนะครับ
มันมามะ
ก็ผมว่าก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงพอมีบ้างพอมีบ้าง
เออ แสดงว่าปีหน้ามาเต็ม
อย่ามาเอ่อ
อะไรเหรอ
รอติดตามครับ
เออ
เปล่าเรากลัวรับปากไปแล้วไม่ได้เดี๋ยวนี่
ก็นั่นไงพี่จะบอกว่ามันอยู่ในยูทูบเนี่ย
ทวงเลยนะ ปรากฏทวง
ก็มันอยู่ในยูทูบเนี่ยแต่ว่าเออพาดหัวร่างทองเลย
digital footprint เรียบร้อยแล้ว
เออ คนฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากผลงานต่างๆเลยนะครับที่จะตามมาก็สามารถติดตามพลได้นะครับทาง Change Original นะครับแล้วก็รวมถึง ไอ จี Facebook นะครับทาง Change สองห้าหกหนึ่งครับแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับกับพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของพลนะครับกับ Percy Watery ยู วี Expert Sunscreen ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจนะครับลองนี่รับผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักนะครับกับพรีเซนเตอร์น่ารักน่ารักไปอยู่ด้วยกันนะครับผม
น่ารักขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตจ้า